สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับมังงะเรื่อง วันโลกาวินาศนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพจผู้แปล แปลโดยเพจ แปลไว้อ่านเองด้วยนะครับ งั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเลย ศพของสัตว์พวกนี้ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไปกี่เท่า ถึงจะแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ แต่เผชิญหน้ากับเจ็ดสิบศพก็ยังดีกว่าเผชิญหน้ากับลิงเจ็ดสิบตัว อย่างน้อยมันก็ไม่มีความสามารถในการปีนต้นไม้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พาพวกเราไป ไม่ มันจะจม เมื่อคุณขึ้นมา
ออกไป ขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ ทำ ทำยังไงดี
ลงทะเลสาบที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของโชคชะตา
ถ้าเรากระโดดลงในทะเลสาบ เราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่กี่ชั่วโมง ถ้าน้ำหยดเข้าไปในบาดแผลหรือปาก เราก็จะติดเชื้อ
กระโดด ฉันยอมเป็นศพที่มีชีวิต ดีกว่าถูกผีพวกนี้ฉีกเป็นชิ้นๆ
จบแล้ว หนุ่มหล่อ นายต้องการที่จะว่ายน้ำในทะเลสาบกับสาวน้อยงั้นเหรอ
ติงหลี่อย่างนั้นเหรอ สวยมากมากอดที เธอไม่ตายได้ยังไง
โอเค ฉันดีใจที่เห็นนาย ตอนนี้เราต้องออกจากสถานที่ที่น่ากลัวนี่ โดยเร็วที่สุด เราไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นาน
ตู้ห่วง เธอยังกลัวอะไรอยู่ ขึ้นมาเร็วๆ
เออ วาย ไม่ต้องกังวล ลิงโง่พวกนี้มันว่ายน้ำไม่เป็น เมื่อกี้มีหมีวิ่งไล่มา แต่ไม่เห็นแม้แต่เงาเลย
เวนเอ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นปลา จะบ้าตาย
ถูกแล้ว มันคือปลาจริงๆ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในทะเลสาบติดเชื้อ ปลาแบบเดียวกับเมื่อกี้มันดุร้าย ฉันเกือบโดนมันกัดไปแล้ว
โอ้พระเจ้า นี่กลายเป็นโลกของสัตว์ประหลาดที่ทำให้เราตาย
ว้าย นายควรจะช่วยเขาไหม อย่าเก็บคนที่เนรคุณแบบนี้ไว้
มันไม่ยากเลยที่จะฆ่าพวกมัน แค่เจาะรู บะไม่ได้โปรด